ยังจาแท็กอิว เลือกหนึ่งจากสอง คือการเลือกเพียงหนึ่งอย่างจากสองตัวเลือก เป็นวิธีที่เราทำมาจนถึงตอนนี้ และคิดว่าเป็นเรื่องที่แน่นอน วิธีเลือกในทุกๆวันจนเกิดความเคยชิน ยังจาแท็กอี เลือกสองจากสอง สินค้าคุณภาพดีที่ใครก็ทำตามไม่ได้ ควบคู่กับราคาที่ดีที่สุด Absolute Quality Absolute Price เริ่มต้นจากธุรกิจภายในประเทศ ควบคู่กับการเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าทั่วโลก ธุรกิจภายในประเทศสู่ธุรกิจ global สนับสนุนความสำเร็จของนักธุรกิจ ควบคู่กับการบริหารที่ให้ความสำคัญกับผู้บริโภค สนับสนุนนักธุรกิจพร้อมขยายฐานผู้บริโภค เสนอโมเดลธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ควบคู่กับการรับผิดชอบต่อสังคม ประสบความสำเร็จทางธุรกิจ พร้อมแบ่งปันสู่สังคม ซึ่งคนส่วนใหญ่มักพูดแบบนี้ เก่งเพียงอย่างเดียวก็ได้แล้วนี่ จะจับปลาสองมือได้อย่างไร เพิ่มคุณภาพแต่ลดราคางั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก แต่พวกเรารู้อยู่แล้วครับ กับประวัติศาสตร์ที่อะโทมี่ทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ด้วยความศรัทธาเราจึงเลือกทำสองจากสองให้เป็นจริงได้ ทำให้อะโทมี่สามารถปฏิรูปสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นได้ คนมักจะถามว่า ทำไมอะโทมี่ถึงแตกต่าง ต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอ คำตอบของเราไม่มีอะไรซับซ้อนเลย เพราะเราเชื่อว่านั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ไบเบิลพูดถึงลักษณะที่ต่างกันของพระเจ้า นั่นคือการพิพากษาและความรัก ซึ่งสิ่งที่ทำให้สองอย่างนี้อยู่ร่วมกันได้ คือความศรัทธาของพระเจ้า และนี่คือคำตอบของความสามารถในการทำสิ่งที่เข้ากันไม่ได้ ให้เข้ากันได้ ความทุ่มเทด้วยใจรักกับความมานะอดทน หลอมรวมกันด้วยความศรัทธา ทำให้เป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้กลายเป็นจริง ทุกกระบวนการสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นการเอาใจใส่ในสิ่งทั้งหมดที่คุณไม่ยอมแพ้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ขอให้เป็นปีที่ครอบครัวอะโทมี่ทุกคน ไม่เลือกเพียงหนึ่งจากสอง แต่เลือกทำสองจากสองควบคู่กันให้ได้นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เลือกสองจากสอง